นี่อันผมเคยไปดูงานของเนี่ยตั้งแต่ฝาชีคว่ำฝาชีหงายนี่ป้อเล่าให้ลูกฟังนะครับผม ที่ได้ยินของอาจารย์มานี่นะฮะ ผมไปตามดู YouTube พอด็อกเตอร์ ปี้ๆ ทั้งเซียนลำไยเปิ้นน่าจะฮู้ละ แต่ว่าถ้าใผเป๋นมือใหม่ อายุ 20 30 ป๋าย ก่ำลัง 40 ก่ำลังทำลำไยเนาะ ฝาชีหงาย ฝาชีคว่ำนี่มันครอบอย่างนี้เนาะ ฝาเข้านะอาจารย์เนาะ
ครับ
ฝาหงายมันครอบอย่างนี้
ครับ
คือปกติลำไยตั้งมันมาอยู่มา 100 กว่าปี๋นะ อย่างอาจารย์ว่าเนี่ย บ้านเฮามันเป๋นลำไยต้นใหญ่ เปิ้นบ่ใจ้ตัดแต่งกิ่งกั๋นเนาะปล่อยมันใหญ่ไปแล้วก็
ครับ
คือถ้าเอาเก็บหน่วยมันแล้วก็ปล่อยให้มันออกปี๋หน้าออกมาใหม่
ครับ
นะครับ แต่พอมาผมมาศึกษาของอาจารย์ภาวิน อันนี้เป๋นความรู้ของเปิ้นเมื่อ 20 ปี๋ที่แล้วแล้วนะครับผม ฝาชีหงายหมายความว่า โอเค นี่ อันนี้ต้นมัน ตังในนี่ขวานออกหมดเลย เป๋นโม่งหมดเลย เอากิ่งมันอยู่รอบนี่แม่นก่ออาจารย์
ครับ
แล้วทีนี้เปิ้นเอาปล่อยหื้อกิ่งกระโดงขึ้น ถ้าผมอู้ผิดอาจารย์บอกเน่อ
ครับ
และอันเปิ้นหื้อกิ่งกระโดงขึ้น แล้วให้กิ่งกระโดงเนี่ยออกหน่วย อันนี้อันที่ผมฟังอาจารย์คืออย่างอี้นะ ฝาชีหงายนะแต่ถ้าเป๋นส้มเนี่ยหลายคนเคยเจอผมที่สวนส้มแล้ว
ครับ
กิ่งกระโดงนี่มันตัดขว้างนะครับ เปลืองอาหารเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่ของอาจารย์นี่คือเอากิ่งกระโดง หื้อกิ่งกระโดงขึ้น แล้วหื้อหน่วยออกตี้กิ่งกระโดง
ครับ
มันจะตันวะอาจารย์ครับ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นแต่งกิ่งกั๋นแล้วนะครับ
ก็ได้ ปกติเนี่ยเฮาจะทำหลังก๋านเก็บเกี่ยว
อย่างบ่าเดี่ยวเนี้ย ช่วงนี้แหละ
เริ่มแล้วนะครับ
ฮะ คืออย่างนี้นะ จริงๆ ไอ้เรื่องตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะ มันจะมีหลายรูปทรง
มีหลายรูปทรง
มีหลายรูปทรงนะ ทรงฝาชีหงาย ทรงเปิดก๋างพุ่ม ทรงสี่เหลี่ยมนี่นะ ตี้เฮาศึกษาเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็จุดประสงค์ก็คือเฮาต้องก๋านลดความสูงของทรงพุ่ม และก๋านตัดแต่งกิ่งเนี่ยเป๋นวิธีตี้จะกระตุ้นก๋านแตกใบของลำไย
ใช่ ใช่ อาจารย์ นี่แหละเอามาเผยแพร่เมื่อ 20 ปี๋ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นก็ถึงตัดแต่งกิ่งกั๋นแล้วแต่ก่อนมันบ่ใจ้ตัดกั๋นเนาะ
ครับ ผมถือว่าเป๋นหัวใจ๋สำคัญของ
ก๋านทำลำไย
ไอ้ก๋านทำลำไยเลยนะ
หรือว่ารวมทั้งไม้ผลอื่นด้วยไหมอาจารย์
หมดเลยครับ
เหมือนกั๋นเลย
คือตัดแต่งกิ่งเนี่ยถือว่าเป๋นหัวใจ๋สำคัญ เพราะว่าตัดแต่งกิ่งเนี่ย มันนอกจากจะช่วยกระตุ้นก๋านแตกใบแล้วเนี่ย มันไปทำหื้อสมดุลของยอดกับรากเนี่ย มันมีความสมดุลกั๋น ต้นไม้เนี่ยเวลาปลูกเนี่ย ฮากมันจะใหญ่น้อยเดียว
ฮากไปยอดเดินตี้เปิ้นว่ากั๋น
แต่ยอดเดินเนี่ย ยอดเดินเป๋นเม็ด แต่ฮากนิดเดียว ทีนี้ยิ่งอายุนานไปนานไปเนี่ย ความแตกต่างของส่วนตังบนเนี่ย
ครับ
ก็ยิ่งจะห่างกับส่วนตังลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก๋านจัดก๋านก็คือต้องทำหื้อมันสมดุลกั๋น ก็คือต้องไปตัดแต่งกิ่ง ผมอ่านเจอในส้มนะ แต่บ่ฮู้เล่มไหนนะ
ครับผม
เปิ้นแนะนำว่าหื้อสัดส่วนตังบนเนี่ย หื้อมันมีประมาณ 60%
ของ
ทั้งของ
ของราก
น้ำหนักทั้งหมดนะ
ของน้ำหนักทั้งหมด
ครับ ฮาก 40% ต้น 60 แต่ว่าในลำไยเนี่ย ไอ้นี่ยังบ่มีก๋านศึกษาว่าควรจะเป๋นสัดส่วนเต้าใด แต่อย่างใดแล้วแต่นะ คือสัดส่วนหมู่เนี่ยมันบ่ควรจะต่างกั๋นเยอะเกินไป
40 60
ถ้าลำไยเนี่ย อย่างอายุ 20-30 ปี๋เนี่ย
ครับผม
ผมว่าส่วนบนน่ะ 80-90% ปู้นน่ะ ส่วนลุ่มอาจจะแค่ 10%
อ๋อ มันไม่สมดุลกั๋น
มันบ่สมดุลกั๋นฮะ มันจะต้องสร้างสมดุล ความจริงอย่างไต้หวันเนี่ย เขาหื้อความสำคัญแม้กระทั่งก๋านตัดรากนะ
ตัดรากเลยเหรอครับ
ตัดรากครับ แต่ว่าเขาบ่ได้ตัดรอบต้นนะ เขาจะตัดเป๋นฮ่องด้านใดด้านนึ่ง เขาตัดเป๋นฮ่องน้อยๆ นะ ครับ แล้วก็เอาเศษกิ่งไม้ผลหรือว่าเศษกิ่งลำไยเนี่ย ใส่เข้าไปหื้อมันโปร่งเนาะ แล้วเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่เข้าไป ดินมันจะร่วนซุยและฮากมันก็จะออกมาบริเวณตี้เฮาขุดเป๋นฮ่อง
อ๋อ อันนี้ผมได้ความรู้ใหม่เนี่ย
คือตั๋วฮากของพืชเนี่ย
ครับ
มันมีความสำคัญก็คือมันนอกเหนือจากก๋านดูดธาตุอาหารแล้ว ดูดน้ำแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังมีก๋านสร้างฮอร์โมน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ฮอร์โมนได้เองได้
ฮอร์โมนไซโตไคนิน ซึ่งไซโตไคนินเนี่ยมันสร้างตี้ฮาก แล้วมันจะส่งไปตางยอดนะ ฮอร์โมนไซโตไคนินเนี่ยมันมีผลต่อก๋านแบ่งเซลล์นะฮะ แบ่งเซลล์พืช แล้วก็ทำหื้อเรื่องของคลอโรฟิลล์มันเยอะขึ้นเนี่ยนะ ไอ้ตั๋วไซโตไคนินเนี่ยนะ
ครับ
ในลำไยเนี่ยมีคนวิเคราะห์ลำไยตี้ใส่สารโคเลตเนี่ยนะ
ตี้เฮาราดสารกั๋นนี่นะครับ
ต้นตี้ออกดอกดีเนี่ยจะมีไซโตไคนินเนี่ยสูงนะฮะ คือเฮา
เดี๋ยวอาจารย์ ผมขออนุญาต ครับ สารตี้เฮาราดนี่คือรวมทั้งพ่นด้วยใช่ไหม หรือว่า
ใช่ครับ ทั้งพ่นทั้งราดเนี่ย
ทั้งพ่น ทั้งบน ทั้งใบ ทั้งดินนะ
สารกลุ่มคลอเรตเนี่ย แล้วเปิ้นพอใส่ไปแล้วเนี่ย เปิ้นก็วิเคราะห์ฮอร์โมน เยอรมันเนี่ยวิเคราะห์ทุกตั๋วเลยนะ ผมกับตังอาจ๋ารย์ตี้ มช. เนี่ย ก็เป๋นคนส่งตั๋วอย่างหื้อเปิ้น เปิ้นเก็บตึงยอด ใบ เปลือก
ครับ
เนี่ยนะฮะ เอาไปวิเคราะห์ฮอร์โมนชนิดต่างๆ เนี่ย ปรากฏว่าฮอร์โมนตั๋วอื่นเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นๆ ลงๆ สรุปบ่ได้เลยว่าเป๋นจะใด แต่ตั๋วไซโตไคนินเนี่ย
อันนี้นิ่งสุด
มันจะนิ่งก็คือ ต้นตี้ออกดอกดีเนี่ยมันจะมีไซโตไคนินสูง ในนี้ไซโตไคนินเนี่ยมันสร้างตี้รากนะฮะ ซึ่งผมคิดว่า
พอไปตัดนี่มันเลยไปกระตุ้นใช่ไหมอาจารย์
สิ่งหมู่เนี่ย เฮาต้องหื้อความสำคัญ ผมคิดว่าบ้านเฮาเนี่ย ความสำคัญในก๋านศึกษาเรื่องของก๋านกระตุ้นก๋านเกิดรากเนี่ย น้อย
อ๋อ นะฮะ เดี๋ยวเนอะ ผม อาจารย์จะเข้าลึกแล้ว เดี๋ยวเฮาจะบ่ตัน เพราะว่าองค์ความรู้มันจะบ่เต้ากั๋นนะครับ
ครับ
อาจารย์ ผมขอปิ๊กไปแหมหน่อย ไอ้กิ่งกระโดงตี้ว่านั้นตี้อาจารย์มันหมายความว่าเฮาทำให้สัดส่วนมันเท่ากั๋น สมดุลกั๋น 60 40
ครับ
ความหมายคืออย่างนี้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
ทีนี้ผมเห็นลำไย อาจารย์แนะนำอ่ะ 4 คูณ 4 หมายความว่า 1 ไร่เนี่ยมันจะได้ 100 ต้น
ครับ
มันบ่ชิดไปกาครับอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะ คือก๋านปลูกไม้ผลเนี่ยนะฮะ มันอยู่ตี้วัตถุประสงค์ของเฮา
อยู่ตี้วัตถุประสงค์
ถ้าปลูกระยะชิดเนี่ย ข้อดีมันก็คือมันคืนทุนได้เร็ว แล้วก็ เฮาก็เปิ้นฮ้องจะได เฮาดูแลจัดก๋านง่าย
ครับ
แต่ทีนี้เงื่อนไขของก๋านทำไม้ผลระยะชิดเนี่ย เฮาต้องมีเงื่อนไขอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือเฮาต้องมีวิธีทำหื้อมันออกดอกได้ เพราะปกติเวลามันจนกั๋น ทรงพุ่มมันจนกั๋นนะ มันมักจะบ่ออกดอก แต่ของเฮาเนี่ย เฮามีสารคลอเรตตี้สามารถบังคับหื้อมันออกดอกได้ เงื่อนไขตรงนี้ก็
หมดไป
หมดไป แล้วมีเงื่อนไขมาก็คือต้องมีวิธีควบคุมทรงพุ่ม นะ ซึ่งเฮาก็ศึกษาวิธีก๋านควบคุมทรงพุ่ม
ครับ
ถ้าเป๋นไม้ผลระยะชิดเนี่ย หรือลำไยระยะชิดเนี่ยนะฮะ วิธีตี้คุมทรงพุ่มได้ดีตี้สุดก็คือทรงฝาชีหงาย อันนี้ผมบ่ได้บอกว่าดีตี้สุดนะ แต่ว่าทรงแต่ละทรงเนี่ยมันจะดีแตกต่างกั๋น
อ๋อ มันมีข้อดีข้อเสียของมัน
ข้อดีข้อเสียแตกต่างกั๋น ถ้าเป๋นลำไยระยะชิดเนี่ย ทรงฝาชีหงายเนี่ยเอาคุมทรงพุ่มได้ดี
อ๋อ นะ ถ้าผมจะสรุปอย่างนี้ได้ไหม ที่อาจารย์แนะนำเป๋นฝาชีหงายนี่คือปลูกชิด
ถ้าเป๋นลำไยถี่อะ
ถ้าเป๋นลำไยถี่ ควรจะเป๋นฝาชีหงายนะครับ ครับ แต่ถ้าผมห่างแบบผม 8 เมตรอย่างนี้ล่ะ ผมก็เป๋นฝาชีคว่ำไหม
ก็แล้วแต่ได้หมดครับ
ก็ได้หมด
อยู่ตี้วัตถุประสงค์ เฮาจะเป๋นฝาชีหงายก็ได้ ถ้าฝาชีหงายก็จะง่ายต่อก๋านเก็บเกี่ยว แต่ทรงฝาชีหงายเนี่ย
มันเป๋นต้นต่ำด้วยนะที่อาจารย์แนะนำ
ปริมาณผลผลิตมันจะต่อต้นเนี่ย มันจะน้อยกว่าทรงอื่น
ใช่ ใช่
แต่คุณภาพเนี่ยมันจะใหญ่
คว้านกิ่งมันออกไปหมด
ใช่ ใช่ คุณภาพจะใหญ่ เป๋น
มันจะไปเข้า AA
ใช่ AA เนี่ยเยอะ ชัดเจนเลย
<laughs> เออ อันนั้น
ชัดเจนเลยนะ
ใครดูอยู่นะครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ
ครับ ก็ถ้าเฮาปลูกถี่ ผลผลิตต่อต้นอาจจะน้อย แต่เฮามีจ๋ำนวนต้นต่อไร่เยอะ มันก็จะชดเชยกั๋นไป
ชุดคิดเลยนะครับผม
มันจะชดเชยกั๋นไป ตรงเนี้ยนะฮะ
แม่น แม่น เพราะเดี๋ยวนี้มันมีหลาย เพราะว่าถ้ามันบ่เข้า AA เนี่ยมันก็เนาะ เงินมันหายไปนักนะครับผม
ปีนี้สังเกตดูว่า AA กับ A อะ ต่างกั๋นเต้านึ่งอะ เกินหนึ่งเต้าด้วยซ้ำไปอะ นะฮะ ก็
ฝาชีหงายนี่มันจะได้หน่วยใหญ่นะครับผม ปี้น้องลำไยเฮาเนาะ อาจารย์ ตี้อาจารย์ว่า
หน่วยใหญ่แน่นอนครับ
แล้วกิ่งกระโดงนั่นเหรอครับอาจารย์ มันจะตันก่อครับ สมมติว่าผมตัดแต่งเดี๋ยวนี้นะ
ประมาณสัก 5 เดือนเนี่ย บังคับออกดอกได้ละ เพราะเฮามีวิธีบังคับให้มันออกดอกได้
วิธีเฮามีอยู่แล้ว
ใช่ วิธีมีอยู่แล้ว โดยใช้สารคลอเรต
ระหว่างกิ่งกระโดงตี้มันขึ้นใหม่กับกิ่งตี้มันอันเก่าตี้มันอยู่รอบเนี่ย
ครับ
อันใดมันออกหน่วยดีกว่ากั๋น
โอ้ ปกติจริงๆ กิ่งรอบจะออกดีกว่า
อ๋อ
กิ่งรอบเนี่ย เพราะว่ากิ่งรอบนี่มันจะตัดบ่ลึกเนาะ กิ่งกระโดงนี่มันจะเป๋นกิ่งใหม่ แต่ว่ากิ่งกระโดงเนี่ย มันจะได้จ้อตี้งามแล้วก็หน่วยตี้ใหญ่
มันเหมือนกิ่งสด อาหาร
เหมือนกิ่งสด แล้วก็ขนาดกิ่งมันใหญ่นะ ครับ กิ่งกระโดง เพราะว่าอย่างครับ เพราะว่ามันออกจากกิ่งตี้มีขนาดใหญ่ออกจากลำต้นน่ะ ถ้าเป๋นส่วนยอดเนี่ย
ครับ
มันก็จะออกต๋ามยอดมันน่ะ ถ้ายอดน้อยมันก็ออกน้อย ขนาดของมันก็จะน้อย ถ้ายอดใหญ่ขนาดมันก็จะใหญ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาถึงแนะนำ ถ้าบ่ตัดฝาชีหงายก็ต้องตัดทรงเปิดก๋างพุ่ม
เปิดก๋างพุ่มคือฝาชี ครับ ฝาชี
ก็ลองฝาชี ก็คือเฮาเปิดบ่เยอะ แต่เปิดแค่ตรงก๋างออก เฮาบ่ตัดแบบเตี้ยเหมือนกับฝาชีหงาย มันจะกึ่งๆ ฝาชีหงาย
อ่าฮะ
มันจริงๆ ไอ้หมู่นี้มันอยู่ตี้เฮาจะประยุกต์ใจ๊ใน สวนของเขาอะ
มันอยู่ที่หน้างานเฮาตัวเนาะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
มันกับ ผมว่าน่าจะหลายคนน่าจะได้ไอเดียโดยเฉพาะมือใหม่คนอายุเต่าๆกันเนาะซึ่งความรู้นี้เขาผมได้ยินมา20กว่าปีอย่างนี้อาจารย์ไปคิดมานะผมอันนี้เขาเป็นคนรุ่นใหม่เขายังมาอู้ถึงความรู้กันอยู่ตอนนี้อาจารย์
ครับ